ohshowzaaap Channel.
เอามาเด้อพี่น้อง ตำเห็ดเผาะเนาะ มื้อนี้เฮาลองเฮ็ดเบิ่ง ใส่กุ้งสดเลยนะครับ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ฤดูกาลไง เห็ดไม่ค่อยสดเท่าไหร่ กลางค้าง ไม่ผัดกะเพราก็ได้มั้ง ทำได้หลายเมนูนะครับ